สบายดีป่าลุงกับสบายดีสวัสดี FC ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่าย มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาอยู่ไสมื้อนี้
มื้อนี้ เฮาพาบ่าวต่ายมาเที่ยว ตลาดโบราณเนาะ
โอ้
โอ้ นี่ มื้อนี้สิพาบ่าวต่ายไปเบิ่งไปเที่ยวไปละ ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งบรรยากาศ
ไปเบิ่งดู พาปลาลูกไปเบิ่งดูข้างนอก
ไปเลย
ไปเบิ่งข้างนอกไป
ไป Let's go มาเบิ่งกันมาเลย
เป็นจังได
ย้อนกับพี่ผ่านคู่มือ
เครื่องบินเนี่ย
เดี๋ยวน้องแพ้ซูมให้เบิ่งป้าลุงเอ้ยยังบ่มายังบ่มา นี่ มาตามมาได้เลย พูนป้าลุงมาแล้ว พูนน่ะ บินอย่างต่ำเลยป้าลุงเอ้ย บินผ่านคู่มือเนาะบ่ต่าย เนาะบินผ่านคู่มือ อันนี้กะ อ่านให้ป้าลุงฟังดูบ่ต่าย เขาฮ้องว่าตลาดหยัง เพราะว่าเรามาเที่ยวตลาดเนาะ
ไปเข้าไปเลย
ลองเข้าไปกันเบิ่งเนาะ ว่า สิเป็นอะไร นี่
อากาศแบบร้อน
แม่น
ๆ รอบเช้าเลย
มื้อนี้มาส่งน้ำแข็งเนาะ น้องแพะกับบ่าวต่ายมาส่งน้ำแข็ง
แล้วก็มาแวะเลย
แม่นมาเที่ยวมาแวะเลย ไปเบิ่งปลาเขาพอดีเลี้ยงปลาพร้อมเนาะบ่าวต่าย เฮ็ดเวียกให้มันแล้วก่อนไปเลย ตามไปกับบ่าวต่ายได้เลย
โอ้
นี่เป็นหนองใหญ่ลงโห ไปบ่าวต่ายขึ้นไปเบิ่งสะพานพู
ไหน
พู ขึ้นไปมันจังเห็น นี่ ลองย่างขึ้นไปเบิ่งไปเลย เพราะว่าแนมอยู่ในนี่มันสิบ่เห็นปลาอันขึ้นมาแนมเนาะ เราต้องขึ้นไปทางเทิงอีก นี่เลย บรรยากาศ ยามสวยๆเนาะครึมๆนี่เนาะบ่าวต่ายเนาะ
แม่น
แดดบ่แห้งขนาดนี้ นี่
ไป
ตามมาชมกันเลย
<laughs>
น้องแพ้ประจำนี่เลย <laughs> มาส่งน้ำแข็งมาเบิ่งมือ ตรงนี้แกสิแม่นศาลแบบว่า ศาลที่เพิ่นอยู่ประจำเนาะนี่
โอ้ นี่ทุกคน โอ้ปลาตัวใหญ่มาก นี่คือปลาหยังน้องแพ
ปลาสวาย นี่ เห็นแต่หัวเลย
โอ้โห
เห็นแต่หัว คือตาเอาแหมาหว่านหัวจัง
<laughs> โอ้โห เอาแหมาหว่านนี่เต็มเลย
เป็น
ไปไหวบ่
สัตว์ครอบครองเนาะ บ่าวต่ายหว่านบ่ได้
แม่น แม่น อื้อหือ
เพิ่นก็สิมีขนมปังขายอยู่นู่นนะ
อ๋อ ขนมปังให้มันกิน
แม่น เฮามาเฮ็ดงานเนาะ มื้อใดเฮามาตั้งใจเที่ยวสิถ่ายให้เบิ่งเลย
โอ้ หลายโตคัก แต่ว่าคลองนี่มันสิเป็นน้ำไหลเนาะน้องแพ
แม่นแหละ
โอ้ คันน้องแพโดดลงไปนี่มันกัดขาเลยเด้
โอ้ เครื่องบินก็บินผ่านคู่มื้อเลย ได้ยินแต่เสียงเครื่องบิน
แจ๋วเลยทุกคน โอ้ น้ำไหลมันก็จะอยู่นี่ตลอด โอ้ โต แจ๋วเลย
ยอดเลย
นี่บรรยากาศข้างบนก็สิประมาณนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าคลองหยังอันนี้น้องแพ
น้องแพก็บ่ทราบคือกัน
อ๋อ บ่ฮู้คือกัน
เฮ้ย นกหยังนะ
เอ้ย นกเจ้า
คาบปลาอยู่นะ
นกเจ้า กินปลาเฉยเลย เฮ้ย นกเจ้าเขาคือบ่จับมันวะ มันกินปลาเด้ เพราะปลาเป็นปลาเลี้ยง ครอบครอง เขาคือบ่จับมันวะ <laughs> ลักกินปลาเฉยเลย โอ้
ทางนั้นสิแม่นเป็นวัด วัดใหญ่เลย ทางนั้นก็มี เห็นแต่หลังคาวัด
บรรยากาศรอบๆ นี่ก็สิประมาณนี้ทุกคน โอ้โห ครั้งแรกเด้ที่ได้มา ปลาตัวใหญ่มากเว้ย อื้อหือ ฮะ พี่ๆ ทางนี้แฮงเป็นฝูงคัก
อยู่เป็นฝูงเลย
เนี่ยมันจุ่มลงเลย นี่ดีๆ
อยู่เป็นฝูงเลยอ่ะ พุ้นมันยาวพุ้น ไปฮอด
โอ้
ไกลเลย
หลายจริงๆ มันขึ้นมาเลยเด้ เด้ เด้
เห็นแต่อันคีบหลังมันพุ้นเลย เพราะว่าเพิ่นว่ายน้ำอยู่ทางใต้
ไป ไปทางใด อันนั้นสิเป็นร้านค้าทางนั้น ร้านค้าริมแม่น้ำ มีเรือล่องบ่
แม่น มีอยู่หัก กะโดนๆ ล่องเทื่อหนึ่งปะลุงเอ้ย อยู่ในนี่เพิ่นมาแบบโยนหมากบัวน่ะ บ่าวต่าย เขาฮ้องว่าหยัง
ตลาดน้ำโบราณวะนี่
แม่น มัน
ตลาดโบราณ บ่ฮู้
แต่กะเขาฮ้องว่าบุญหยัง บุญโยนหมากบัวบ่ลุง
อ๋อ
แม่ก็บ่ทราบอันเนาะ
แต่ที่แน่ๆ นี่สะออนปลา มีแต่ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย พุ้นอะ ไป เลาะต่อไปทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ โอ้โห ครั้งแรกเลยที่เคยมานี่ อื้อหือ
นี่วัด ป้าย
โอ้ ตลาดน้ำโบราณบางพลี ไป พี่
แม่
ไปขึ้นสะพานตัวนั้น อะไร อ๋อ
ตัวเงินตัวทองหน่อย ลุงเอ้ย ตกใจ
ไปแล้ว อื้อหือ นี่ นี่ มาอยู่นี่แฮ่งใกล้ แล้วมันโดดสวบเด้อ มันเป็นน้ำไหล ป๊าดโธ่ มาเด้อทุกคนเด้อ มาเที่ยว <laughs>
ซื้อขนมปังบ่ บ่าวต่าย ขนมปังบ่
ได้ ขนมปังไปเกลือปลา ตามไป ตามไป
ให้อาหารปลาเลือกดูก่อนได้นะ เอาไหนดี 20 ครับ
อันนี้ก็ 20
ใช่
เอาไหน
เอาไหนก็ได้
หยิบได้เลย
ปลาชอบเลยค่ะ
ชอบ
อือหือ
ต้องให้แถวๆ นู้นหน่อยนะ แถวๆ นู้นปลาจะเยอะกว่า
อ้าว ไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่
มาแล้ว
ไปกันเลย
ไปบ้านเนาะ
เออแถวนี้แหละ
นี่ เดี๋ยวน้องแพรโยนลงไปให้เด้อ
เออโยนแถวใกล้ๆนี่ก็ได้ นี่โยนแถวใกล้ๆนี่ก็ได้ อื้อหือ
เอาเบิ่งดูแม่
อื้อหือ ปึ๊บ อันนี้มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้ว เฮ้ย ทูมันเข้าไปทางนั้นวะ ไปมันกินไป อื้อหือ ถิ่มใกล้ๆ ถิ่มใกล้ๆ ถิ่มลงใกล้ๆ
ใหญ่มาก ถ้าเบิ่งเด้อปะลุง
โอ้ หลายจริงๆ เออ น้องแพรลงไปมันกัดขาขาดเลย
ถ้าเฮาให้อาหารนี่มันสิรุมมาเลย
ไป
เดี๋ยวเอาคุไปส่งกัน
ขึ้นคุหั่นแล้วก็กลับไปข้างฝั่งนั้น โอ้ ปกตินี่สิขายของเต็มแถวนี้ แต่ว่านี่เพิ่นบ่ได้เปิดร้าน
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์หรือเปิดแค่วันอาทิตย์เลย
โอ้
เป็นพี่ใหญ่สม พี่ตะตัก พี่ตะสม คนเนี้ยก็เป็นพี่สุดนะ พี่ใหญ่สมนะ ขับรถมาก็บอกลืมเอาโทรศัพท์
ตัวถุงนี่ก็ 20
อันไหนครับ ใช่
ไปเลย
มี 20 บาท
โอ้ ทำเลดีมากเลย แบบมานั่งพักผ่อน
แม่น มื้อนี้เพิ่นบ่เปิด เปิดแต่วันอาทิตย์ลุงเอ้ย
อ๋อ เปิดแต่วันอาทิตย์
เปิดแค่วันอาทิตย์
เอา บัดนี้ก็เดินกลับทุกคนเลย เดินกลับ หลานสาวสิพาไป
ไปเบิ่ง
บ่อนใดอีก
งูเหลือม
อ๋อ
เอางูเหลือม
โอ้ ใหญ่แฮงทุกคนเลย โอ้ สะพานก็สูงคัก สุดยอด